สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะพี่น้อง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างพงผาล้อนะ สายนี้นะก็อยู่ที่ ท้องไร่นะสวนยางน้อยนะยางหนึ่งปีนะพี่น้องนะ อันนี้ต้นที่อยู่ใกล้นะห่างกันประมาณหนึ่งวา มาใส่ปุ๋ยนะเหลือไม่กี่แถวนะ ใส่ปุ๋ยอีกครึ่งกระสอบไม่ถึงครึ่งอ่ะสามคู่พี่น้อง ก็ ใส่เสร็จแล้ว นะ ก็มานั่งพักนะ จะถางแถวแคมไร่แคมสวน พี่น้องเนาะให้มันเปลี่ยน ยางหนึ่งปีของเรานะ โอ้ต้นนี้นี่มันกี่เมตรนี่พี่น้องเนี่ย หญ้าก็รกอีกแล้ว ก็เหลือกี่ร้อยนะพ่อ สามร้อยหกสิบจากที่ปลูกสี่ร้อยเท่าไหร่ สี่ร้อยสี่สิบ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตายเยอะมาก สี่ร้อยสี่สิบเหลือสามร้อยหกสิบ ตายหนึ่งร้อยต้น นะก็ยังปลูกไม่ถึง ริมสวนนะหรือว่า แนวเขตเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปีหน้าฟ้าใหม่ มีเงินมีทอง นะ ซื้อต้น พันยาง แล้วเราค่อยเอามาแซมเอามาปลูกอีกที เนาะ เพราะว่าปีนี้โอ้ย หนักเหลือเกินพี่น้องเอ้ย โอ้ย มองอย่างนี้ค่อยเห็นต้นยางเราหน่อยนะ ยางหนึ่งปีท้วนๆนะ สูงต้นนี้ ห่างจากที่นั่งพักอยู่ ประมาณ สองวา พี่น้องนะ เราก็มองเสยขึ้นไปแบบนี้ ถึงจะเห็นต้นยางเราสวย นะใครผ่านไปผ่านมา ก็นึกว่ายางสองปีนะแต่ที่ไหนได้ถึงรอบปี นะหนึ่งปี นะพี่น้องนะก็ไม่กี่เดือนหรอกนะ พอเราปลูกฤดูฝนนะปีที่แล้ว ดำนาเสร็จเราก็มาปลูกยาง พอมาเจอก็อยู่แถวริมสวนนะ แคมไร่แคมสวนพี่น้อง ชวกฉากชวกฉากอยู่ ถังเขาเรียกถังอะไรนะพ่อถังแคมไร่บ่ นะมันก็จะเป็นหญ้า สาบเสือ พี่น้องแล้วก็เถาวัลย์เครือ มันทำให้ มันบดบัง นะแสงพระอาทิตย์ ยามเช้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะ ยางมันก็ไม่ค่อยได้รับแดดอ่อนๆตอนเช้านะ ได้รับแต่ตอนแก่ๆนะตอนเที่ยงๆนะ มันก็เลยร้อนเลยทางให้มันก่อนให้มันได้รับแดด เช้าๆนะ เฮ้ย ไม่ทางหญ้าสาบเสือให้เขาจับรถเลย หญ้าการ์ตูนหญ้าสาบเสือนะเวลาเราเป็นแผลเราก็ไปเอาใบมันมาขยี้ขยี้ขยี้ใส่ กอไร่ นะกอหน่อไม้ไร่นะแถวริมสวนทั้งนู้นนะพี่น้อง โอ้ยทำยังไง มันบดบัง แสงแดดยามค่ำอันนั้น แดดตอนค่ำนี่ไม่ถึงนะพอมันเป็นแนวเขตของเพื่อน นะ ที่อยู่สวนติดกันนะ สวนของแม่ดาเนาะอันนี้ ก็น้องวิวนะพี่น้อง มากรีดยางเนาะวันนี้ไม่ได้กรีดนะวันนี้พักเมื่อวานเห็นเจ้าวิวมาอยู่ อ่าก็ชมบรรยากาศคือเก่าพี่น้องโอ้ยก้อนเมฆ ขาวจั๊ว แดดเนี่ยโอ้ยไม่ให้ว่าเนาะพี่น้องเนาะ แดดแดดร้อนร้อน สวยงามตามท้องเรื่อง อ่ะเดี๋ยวเรา ไปช่วยพ่อมาต่อยเก็บกิ่งไม้ เข้าริมถนน อ่ะพี่น้องเดินขึ้นมามุมนี้บ้างนี่นะทางลงของเรา ทางกลับบ้านทางขึ้นสวน นี่ก็สวนยางเราอีกมุมนึงเนาะ เมื่อกี้เรายืนถ่าย ด้านล่างนู้นนะ ก็เดินขึ้นมา ประมาณ กี่เมตรสองสาม สามสิบ สามสิบเมตรประมาณนี้นะคะ ก็โลกโลกแคมไร่แคมสวนนะพี่น้อง มีแต่กอไร่ กอหน่อไม้ไร่ทั้งนั้น อย่างก็อย่างที่เห็น สวยงาม เป็นที่น่าภูมิใจ เป็นที่น่าดีใจนะ <sighs> เมื่อยพี่น้องเดินขึ้นมา นี่ ซูมกันดูชัดๆ แถวนี้มันไม่ค่อยโตนะ ข้างบนนี้ จะเป็นพื้นที่ ราบเรียบนะ แต่มีก้อนหินรองพื้นข้างล่างขุดลงไปเนี่ย เสียมเรามันไม่โดนก้อนหินเนาะ เพราะว่าความลึกของเราก็ประมาณหนึ่งศอก นะพี่น้องนะ โอ้ร้อน มันก็เลยตายเยอะนะร้อยกว่าต้น ร้อยต้นนะ ปีนี้เราก็ไม่มีเงินซื้อยางแซมนะ ก็ไม่เป็นไรพี่น้อง อดเอา เดี๋ยวเรา มีเงิน เดี๋ยวเราซื้อสัก สองสามร้อยมาปลูกเพิ่ม แถวริมไร่ริมสวนเนาะ แต่มีพ่อมาเตอก็เมื่อยแล้วนะ นั่งพัก กะว่าเที่ยงเที่ยงจะกลับเนาะพี่น้องเนาะทำงาน สายๆเนาะแปดเก้าโมงถึงเที่ยงก็พอนะ เพราะว่า ค่ำๆเราก็ต้องไปกรีดยางนะ ยางก็เหลือเยอะอยู่พี่น้อง แต่มันดูไม่เยอะ เพราะว่า พื้นที่มันไม่ราบเรียบ ก็ใส่ปุ๋ย เรียบร้อยเหลือ รอบที่สองนะเราก็ใส่ต้นฝนกับปลายฝนนะพี่น้อง ใส่สองรอบนะ หนึ่งรอบนี่หนึ่งต้นก็จะอยู่ที่ สองหลุม หลุมละ หนึ่งกำมือใหญ่ๆ ก็สามร้อย สามร้อยสี่สิบบ่พ่อ นี่สามร้อยเท่าไหร่นะ สามร้อยหกสิบห้าก็จะหมดปุ๋ยอยู่ที่ ครึ่งกระสอบกว่าๆบ่ ก็ไม่เยอะนะพี่น้องนะ พอมันโตโน่นแหละถึงจะหมดเยอะ มันโตก็สองกระสอบพอมาแต่บอก อ่ายังไงก็ฝากดูคลิปพวกเราด้วยนะคลิปไร้สาระนะพี่น้องนะ ถ่ายชีวิตประจำวันของเรา พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคน สวัสดีค่ะ